ไปดูเรื่องของ Godzilla กันบ้างดีกว่านะครับ Godzilla เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของแฟน Godzilla ทำไมมันสีชมพู จริงๆมันก็มีเหตุผลมากมาย108นะครับไปดูดซับพลังใหม่มามัน อีโวมันนู่นนี่นั่นเยอะแยะครับแต่ว่า ชั้นไหนเลยเราจะไม่ฟังสัมภาษณ์ผู้กำกับถูกไหมครับคือล่าสุดเนี่ยพี่ก๊อตเราไปลงปกนิตยสาร Total Film มาครับมันก็เลยมีบทสัมภาษณ์รายละเอียดต่างๆนานาของผู้กำกับทีมสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย Adam Wingard ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับนักข่าวไม่พลาดนะครับถามอดัม ทำไม Godzilla มันเป็นชมพูชมพูวะปกติมันเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ Adam Wingard ผู้กำกับ Godzilla and Kong the New Empire อธิบายแบบนี้ครับว่า ถ้าคุณสังเกตนะครับ จากหนัง Godzilla ตั้งแต่ปี 2024 มาจนถึง King of the Monster มาจนถึง Godzilla vs Kong เราจะเห็นได้ว่า Godzilla ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาแบบมีความต่อเนื่อง และไม่ค่อยจะมีความพยายามในการเปลี่ยนดีไซน์อะไร เพราะเขาต้องการให้ Godzilla ทั้งหมดมันเป็นตัวเดิมนะครับมันจะไม่ควรจะต่างกันมากมันควรจะเป็น ตัวเดิมที่อาจจะโตขึ้นนิดหน่อยหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการดูเก่าไปนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะไม่เปลี่ยนเยอะ ซึ่งพอมันไม่เปลี่ยนเยอะเนี่ย ด้วยความที่คุณ Adam Wingard แกไม่ได้เป็น original Godzilla director ถูกไหมครับ แกมารับงานช่วงหลังแกมากำกับตั้งแต่ Godzilla vs Kong มีอยู่ประเด็นหนึ่งครับที่อดัมวินการ์ดบอกว่ามันตะขิดตะขวงใจในฐานะผู้กำกับ Godzilla นักข่าวก็ถามว่าอดัมแล้วอยู่จะมีแบบว่า issue อะไรในหัวใจวะ ก็กำกับออกมาก็สนุกดีนี่อดัมวินการ์ดบอกว่าผมรู้สึก ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่มี Godzilla ที่มันเป็น My Design นะครับ มันไม่มี Godzilla ที่เป็นอันนี้คือของผมอย่างเงี้ย มันเป็น Godzilla ตัวเดียวกันหมดเลยนะด้วยความที่แหมเราก็ทำมาสองภาคนะเราก็อยากจะให้มันมี Godzilla ที่ ดีไซน์นี้คือ Godzilla เวอร์ชันที่ผมกำกับครับแบบเนี้ย <coughs> นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลครับ ที่อดัมวินการ์ดบอกว่าถ้าจะปรับให้มันมีเหตุมีผล ก็คือเรื่องสีที่อยู่ในตัว Godzilla นี่แหละ มันพอจะเปลี่ยนได้ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของการคิดเรื่อง Godzilla เปล่งแสงสีอื่นขึ้นมาให้ดูเป็นสีเฉพาะของภาคนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้เปลี่ยนสีมั่วๆซั่วๆเพียงเพราะจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับภาคนี้คือฝั่งขายของเล่นเขามองแบบนี้ครับฝั่งขายของเล่นเขามองว่า มันพอมันดีไซน์เดิมเนี่ยมันขายได้ตัวเดียวมันขายมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วมันหลังจากนั้นขายไม่ได้เลยเพราะว่ามันมาวางแม่งก็เหมือนตัวเดิมนะครับเขาไอ้ที่มันอันเดิมเลยมึงกูจะซื้อไปทำไมก็พยายามใส่ลูกเล่นแต่มันก็ไม่ค่อยต่างนะครับแต่ถ้ามันวางปุ๊บกด แล้วเป็นสีชมพูเลยเนี่ยเฮ้ยซื้ออันใหม่ <laughs> ฝั่งการตลาดมากๆเขาคิดแบบนั้นครับ ซึ่ง Adam Wingard ก็มองว่าโอเคแล้วมันก็เกี่ยวหมดแหละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเชิงเนื้อเรื่องเองการเปลี่ยนสีครั้งนี้มีเหตุผลรองรับและมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราว 100% ครับ มีภาพจาก Godzilla ครับอันนี้เป็นภาพจาก Godzilla นะครับ เป็นตัวละครฝั่งมนุษย์นะครับ นิดหน่อยแล้วก็จะได้เห็นว่าก็ Adam Wingard เขายาวจังไว้ภาคนี้ <laughs> ก็มีทั้ง location ป่านะครับ แล้วก็ location ที่ Hollow Earth นะครับ ที่มนุษย์ได้มีโอกาสลงไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีภาพของ Deadpool ภาคใหม่ออกมาด้วย Deadpool 3 นะครับ เป็นภาพ Ryan Reynolds อยู่ในกองถ่าย ในชุด Deadpool เกือบจะเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ได้ใส่หน้ากากเท่านั้นนะครับ